สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักปี 2568 หรือว่าปี 2025 กันค่ะ จะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็เป็นไพ่จักระนะคะ Oracle มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ หรือว่าจะดูแบบลัคนาเวลาเกิดได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นดวงความรักนะคะสำหรับด้านอื่นๆนะ เรื่องทั่วๆไปนะคะ ภาพรวมในปี 2568 ถ้าจะดูนะคะ ไปดูที่คอมเมนต์แรกได้นะคะ พิมพ์เอาไว้แล้วเรียบร้อยนะ ปีหน้านะคะ ก็คือปี 2568 นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆนะคะ เพราะว่ามีดาวตรีเทพ ย้ายถึง 3 ดวงนะคะ ในเดือนเดียวกันด้วย คือเดือนพฤษภาคมค่ะ มีผลกับทุกลัคนาราศีนะคะ ไม่มากก็น้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละคน บางคนน่ะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกด้านเลยนะคะ การงานการเงินความรัก หรือบางคนก็เปลี่ยนด้านเดียวนะคะ แต่ว่าสำหรับชาวธนูนั้นนะ มีไพ่ Temperance ขึ้นมาแล้วก็ 10 ดาบขึ้นมาเนี่ย คิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับคนที่โสดอยู่นะคะไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ยนะไพ่ Judgment เนี่ยมันหมายถึงว่าการพลิกชะตาชีวิตนะคะ เรื่องที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะ อันนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเรื่องที่คุณบางทีแบบไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะไพ่ ในปี 2568 นี้ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย 10 ดาบมันขึ้นมา Temperance มันขึ้นมาเนี่ย มันคือการเปลี่ยนแปลงสถานะอะไรบางอย่าง จากคุณบางทีอะรักหวานชื่นกันอยู่ดีๆ บางทีก็ถูกบอกเลิกแบบงงๆนะคะ แบบกระทันหันแบบไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ย เพราะว่ามันมีไพ่ของการจบขึ้นมานะคะ คือไพ่10 ดาบ หรือว่าบางทีเนี่ย 7 ดาบมันขึ้นมาเนี่ย อ้าว จับได้ว่าแบบมีบุคคลอื่นๆนะคะ บุคคลที่ 2 3 4 ในความรักความสัมพันธ์เฉยเลยนะ หรือว่ามีอะไรแอบซ่อนอยู่ ความลับแอบซ่อนอยู่อะไรที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับความรักนะคะนะสำหรับคนที่โสดสนิทเลยนะ จะบอกว่ามันโดดเด่นมากๆนะคะ เพราะว่ามีไพ่เนี่ย Lover ขึ้นมากับไพ่2ถ้วยเนี่ย ไพ่1คทาขึ้นมา คือโอกาสใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้เจอความรักเข้ามาแบบไม่คาดฝันเช่นเดียวกันนะ ความรักในครั้งนี้ Judgment ขึ้นมาเนี่ย ถ้าถามเกี่ยวกับด้านความรักนะ บางทีเนี่ยคุณมีสเปคตั้งในหัวอีกอย่างหนึ่งนะแต่คนที่เข้ามาจีบคุณหรือว่าบางทีการที่คุณไปมีคอมมิชเมนต์กับใครบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนละลักษณะกันเลยนะคะ คนนี้อาจจะเดินทางนะคะ มาจากต่างถิ่นแดนไกลได้ เพราะว่าไพ่ Chariot เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องชาวต่างประเทศนะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวกรกฎเนี่ยเป็นชาวประจำไพ่ แต่คนเข้ามานะเพื่อนๆก็ไม่ได้จำเป็นนะว่าจะต้องเป็นชาวกรกฎหรือว่าชาวมิถุนแบบ lover แบบเนี้ยแต่ลักษณะท่าทางเขาอ่ะจะดูดี กรกฎเนี่ยลักษณะเด่นที่สุดอย่างที่บอกค่ะข้อแรกเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าข้อที่2เนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยดีมากๆ หรือว่าเป็นคนที่มี detail มากๆกับการใช้ชีวิตน่ะแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นนะคะ มีหลักการในการพูดจานะคะ เป็นคนที่พูดน้อยแต่ว่าเป็นคนเอาจริงเอาจังกับทุกเรื่องนะทำอะไรทำสุดนะคะ ไม่ค่อยทำอะไรครึ่งๆกลางๆ อาจจะบอกว่าเป็นคนโรแมนติกก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่ take care ดูแลเอาใจใส่คู่เป็นนะคะ เพราะมันมีไพ่ Lover เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่คลั่งรักมีความโรแมนติกกัน นะคะ หรือว่าเป็นคนที่เดินทางนะคะ มาจาก ในประเทศก็ได้นะ จริงๆนะมันมีไพ่ Temperance กับไพ่Three of Wands ขึ้นมานะคะ คือไพ่ของการเดินทางค่ะ อาจจะเป็นรักทางไกล มีระยะทางมาเกี่ยวข้อง หรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักออนไลน์ก็เป็นไปได้ แต่เข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ย major หลักขึ้นมาก็คือมีไพ่ Judgment นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณนะว้าวุ่นวายใจสุดๆไปเลยนะคะ มีไพ่ถึง2ใบขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของการเดทกันนะคะ คือไพ่ Lover ของกับไพ่2ถ้วย ไพ่2ใบนี้มันไม่ใช่ไพ่ของการแต่งงานนะคะ แต่มันคือไพ่ของการคบหาดูใจกันศึกษานิสัยใจคอกัน หรือว่าบางท่านถ้าสมมุติว่าคุณคบกันมานานแล้วนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ย้ายที่อยู่ตามแฟนก็ได้นะ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยจุดเปลี่ยนอะไรใหญ่ๆในชีวิตขึ้นมาค่ะคือไพ่ Temperance ใบนี้ ถ้าไม่ใช่ด้านความรักเลยนะคะ ไพ่ใบเนี้ย Temperance มันหมายถึงว่าการที่คุณมีการย้ายถิ่นฐานนะคะ อาจจะย้ายไปต่างประเทศในประเทศได้ การเปลี่ยนงานนะคะ การเปลี่ยนสังคม การเปลี่ยนเคหสถานบ้านเรือนเนี่ย การเปลี่ยนอะไรของคุณในพวกนี้นะคะทำให้คนโสดมีการพบรักได้ หรือว่าการที่คุณได้พบใครคนใดคนหนึ่งในปีหน้านี้นะทำให้ชีวิตคุณนะมันไม่เหมือนเดิมนะมันคือจุดเปลี่ยนอะไรใหญ่ๆในชีวิตบางคนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงาน เพราะอาจจะต้องย้ายตามคู่ครองนะคะ การเปลี่ยนสังคมอะไรใหม่ๆ เพื่อนฝูงอย่างที่คุณไม่เคยรู้จักเลยเนี่ยคือไพ่ใบนี้ค่ะไพ่ Temperance คนที่มีคู่อยู่แล้วนะ เป็นแฟนกันก็ได้แต่งงานกันก็ได้นะคะ บางทีคุณอาจจะอยากทำอะไรร่วมกันก็ได้นะ วางแผนอนาคตร่วมกันในระยะยาวนะคะ มันมีไพ่เนี่ย1คทาขึ้นมากับ3คทาไพ่2ใบนี้นะ คุณอาจจะอยากทำกิจการร่วมกันนะคะ การร่วมหุ้นอะไรบางอย่าง การค้าการขายร่วมกัน หรือว่ามีการวางแผนอนาคตกันเกิดขึ้นเนี่ย เพราะว่ามันมีไพ่3คทานะคะขึ้นมานะ ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงกันซะหน่อยนะคะ มันมีไพ่5ไม้เท้าเตือนมาแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยถามว่า ไพ่10ดาบขึ้นมาเนี่ยจำเป็นต้องจบทุกรายหรือเปล่าคะอะไรแบบนี้นะคะ มันไม่ได้จำเป็นต้องจบทุกรายนะ10ดาบมันขึ้นมาเนี่ยบางทีในหัวคุณเนี่ยมันอาจจะมีการอดทนความอึดอัดอะไรบางอย่างมากๆจนบางทีคุณคิดในหัวว่าฉันจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีแต่ว่าทุกการตัดสินใจเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะไพ่มันขึ้นมาเนี่ยมันคือเป็นเกณฑ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็จะต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องยุ้มยิ้มอะไรแบบนี้มันต้องถอยกันคนละก้าวนะคะหรือว่าไพ่ judgment มันขึ้นมาเนี่ยบางทีเนี่ยใครที่เป็นสายมูนะคะสายขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานอะไรพวกนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบคู่จากการที่คุณน่ะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกันนะคะคือความหมายของไพ่ judgment เลยนะบางคนถามว่าแบบเมื่อไหร่จะได้พบเจอคู่ครองสักทีเนี่ยไพ่ใบนี้ judgment ขึ้นมาเนี่ยมันมีหลายความหมายมากเลยนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าปล่อยไปตามครรลองของเวลาเนี่ยนะคะใครมันเป็นคู่ของเราเนี่ยท้ายที่สุดนะคะก็ต้องได้มีโอกาสมาพบมาเจอเนี่ยเดินทางเข้ามาพบมาเจอคุณหรือบางทีเนี่ยคุณไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งคุณอาจจะเดินทางเพราะการท่องเที่ยวเดินทางเพราะว่าสายงานนะคะแบบนี้มันมี Chariot กับ Temperance ขึ้นมาเนี่ยการเปลี่ยนอะไรบางอย่างของคุณเนี่ยแล้วทำให้มาพบมาเจอกันได้ค่ะอลิสขออีกหนึ่งสำรับนะคะเป็นไพ่ทาโร่เช่นเดียวกันนะอีก5ใบเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันดวงชาวธนูนะคะปีหน้านี้อลิสได้เปิดไพ่ภาพรวมเอาไว้แล้วไปดูที่คอมเมนต์แรกได้นะคะทิ้งลิงก์เอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณจะเด่นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะการโยกย้ายไพ่ Temperance ขึ้นมานะเพื่อนๆไพ่ใบนี้มีชาวธนูเองนะคะเป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่นะ โอ้แล้วคุณได้ไพ่ Emperor ทั้ง Emperor ทั้ง Chariot ขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับคนโสดสนิทเลยนะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบคู่ที่มีลักษณะความเป็นผู้นำสูงมากๆเนี่ยเพราะทั้ง Chariot กับ Emperor ขึ้นมานะคะชาวต่างชาติโดดเด่นอีกแล้วนะคะกรกฎหรือว่าเมษนะแต่ว่าเป็นคนไทยก็ได้เอาจริงๆนะคะแต่ว่ามีภาวะผู้นำสูงเป็นคนเอาจริงเอาจังเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนมีอุดมการณ์คิดอะไรแล้วทำเลยอาจจะเป็นพวกชอบออกคำสั่งก็ได้นะคะมีหน้าที่การงานใหญ่โตในบริษัทแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าอีกข้อหนึ่งนะสำหรับไพ่ Emperor เนี่ยอาจจะเป็นแนวแบบ bossy หน่อยๆนะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุมบงการอะไรพวกนี้สำหรับบางคนอาจจะไม่ชอบนะชาวธนูนะคะเพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยสองดาบขึ้นมาด้วยบางทีเนี่ยคนเข้ามาชอบคุณคุณก็อาจจะสองจิตสองใจอยู่นะคะเพราะว่ามันเหมือนกันมากจนเกินไปก็ได้ชาวธนูเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันนะคะ Emperor เนี่ยก็เป็นชาวธาตุไฟจะผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคะเพื่อนๆนะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างใหญ่ๆเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในปี 2568 นี้ไพ่ของการตัดสินใจเนี่ย ขึ้นมาถึง2ใบนะคะ คือไพ่เนี่ย judgment ขึ้นมา การตัดสินใจครั้งใหญ่ๆนะคะ การให้โอกาสครั้งที่2ก็ได้นะนะคะสำหรับคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบางทีเนี่ย คุณอาจจะอยากให้อภัยให้โอกาสแฟนเป็นครั้งที่2 เพราะมันมีไพ่เนี่ยของ6ดาบนะคะ กับ judgment ขึ้นมาถึง2ใบ หรือบางครั้งเนี่ยมีการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นนะ เนี่ยเหมือน10ดาบเลยเพื่อนๆนะคะ จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะสำหรับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้จบนะคะ เราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะว่าไพ่ judgment เนี่ยมันคือปล่อยอดีตทิ้งไปนะคะ เรื่องดีๆ เรื่องใหม่ๆเนี่ยนะคะ โอกาสใหม่ๆในชีวิตคุณแบบไพ่หนึ่งคทาเนี่ยกำลังจะเข้ามาแทนที่นะคะ โอกาสในการพบรักก็ได้นะ ไพ่อัศวินนะคะขึ้นมา ทั้ง Chariot ขึ้นมาอัศวินขึ้นมา มีใครบางคนกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณนะนะคะ หรือว่าคนเนี้ยเขาอาจจะทำงานนะคะ มีการเดินทางเพราะว่าสายงานก็ได้นะคะ ขอยกตัวอย่างนะ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นต้องเป็นคนทำงานนี้นะคะ ส่วนใหญ่อัศวินถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย ขอยกตัวอย่างเช่นนะคะ โยธาขนส่งแอร์สจวตนะคะ หรือว่าการวิศวกรนะคะ อะไรแบบเนี้ยที่มันต้องมีการเดินทางนะคะ หรือว่าพวก expat ก็ได้นะคะ ชาวต่างชาติที่จะต้องย้ายงานมาอยู่เมืองไทย หรือว่ามีการเดินทางติดต่อธุรกิจกันอยู่บ่อยๆ แบบนี้นะคะ มีการเดินทางหรือว่ากลับกันเป็นตัวชาวธนูเองก็ได้ แล้วทำให้คนโสดมีการพบรักได้เนี่ยปี 68 เนี้ยไพ่เกี่ยวกับด้านการแต่งงานเนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นมันคือการศึกษานิสัยใจคอกันนะ แบบไพ่เนี่ย Lover กับไพ่2ถ้วยขึ้นมาค่ะ แล้วไพ่2คทาขึ้นมานะคะ2ไม้เท้าโดดเด่นที่สุดเรื่องต่างประเทศนะ เพราะฉะนั้นคนที่รอวีซ่านะคะ ไปทำงานก็ได้นะคะในต่างประเทศหรือว่าจะตามคู่ตามแฟนนะคะ คุณมีเกณฑ์นั้นเลยนะ หรือว่าเนี่ยคุณกำลังจะมีเกณฑ์ทำอะไรร่วมกับแฟนนะเพราะ2ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยกับ3ไม้เท้าขึ้นมาโดดเด่นนะคะ แล้วก็1คุณได้ทั้ง1คทา2คทา3คทามาเนี่ยโอกาสใหม่ๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกันนะคะ การขยายครอบครัว การวางแผนเพื่ออนาคตอะไรแบบเนี้ยจะโดดเด่นมากๆเลยนะโอเคค่ะ ขอ5ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ของ Oracle ให้กับชาวลัคนาราศีธนู เรามาดูกันเลยนะคะ ปี 2568 นี้เนี่ยจะมีดาวย้ายถึง 3 ดวงเลย ดาวราหู ดาวพระพฤหัสนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์ แล้วก็ดาวของตัวคุณเองก็คือดาวพระพฤหัสเนี่ยจะมาเล็งลัคนาราศีคุณนะ จากลัคนาราศีพฤษภนะคะ ย้ายมาอยู่ที่ลัคนาราศีมิถุนนะคะ เล็งลัคนาราศีตัวเองค่ะ มีไพ่ของการสับสนขึ้นมาเนี่ยนะคะ คิดดูนะ มีไพ่2ดาบนะคะ ขึ้นมาไพ่ของการสับสนเลือกไม่ได้นะคะ ความว้าวุ่นวายใจหรือว่าจะเอาอย่างไรดีกับชีวิตเนี่ยเกี่ยวกับความรักนะคะ2ดาบมันขึ้นมาแล้วมันมีไพ่ของ confusion เนี่ยการสับสนขึ้นมาอีกนะ แต่ว่าทุกการตัดสินใจแหละเพื่อนๆนะคะ ใช้สติเข้าไว้นะคะ ใช้สติแล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ คิดถึงหลักความจริง ไม่ใช่เรื่องแบบจินตนาการเพ้อฝันเนี่ย มันมีไพ่ของ perfection ขึ้นมา บางคนเนี่ยอยากจะได้รักแบบสมบูรณ์แบบนะคะ มันไม่มีใครสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ ในโลกใบนี้เนี่ย มันจะมีข้อด้อยข้อดีนะคะ ของแต่ละคน เอาเป็นว่าต้องเลือกคนที่เข้ามาแล้วเรามีความสุขนะคะ ไม่ต้องสุข 100% ก็ได้ แต่ว่าแบบมันต้องเกิน 70% ขึ้นไป เข้ามาแล้วเกื้อกูลกันนะคะ ในทุกๆด้าน การงานการเงินความรักแบบเนี้ยนะคะ เราก็ต้องมีการปรับตัวกันไปเนี่ย บางทีไพ่นะของ Temperance นะคะ ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงว่าการปรับตัว การหาจุดสมดุล หาจุดตรงกลางก็ได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ 10 ดาบ ถ้าคุณไม่ได้อยากจะจบเนี่ย ข้อแรกเนี่ย อย่างที่บอกเลยค่ะ ห้าไม้เท้าขึ้นมา มันจะต้องไม่ เรื่องหยุมหยิมน่ะนะคะ ตัดได้ตัด แล้วก็ temperance เนี่ยนะคะ คือหาจุดสมดุลตรงกลาง ไม่มากไปไม่น้อยไป แล้วก็ยอมรับเนี่ยไพ่นะคะ มีไพ่ของการยอมรับขึ้นมาเนี่ย ยอมรับข้อดีข้อด้อยนะคะของแต่ละบุคคลไปสำหรับคนที่โสดสนิทเลยนะ คนที่เข้ามาใหม่คนนี้เนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ถูกสเปคคุณ 100% ก็ได้ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ย ของ judgment ขึ้นมาเนี่ยบางทีสเปคคุณตั้งอีกอย่างหนึ่งคนเข้ามาอีกอย่างหนึ่งมันคือการยอมรับมากกว่านะคะ มันมีไพ่ของการแสวงหาเนี่ยขึ้นมาด้วย การแสวงหาสิ่งที่ perfect การแสวงหาคนที่ใช่ที่สุด มีคนหนึ่งเขาเคยบอกนะ ถ้าคุณหาเตียงที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ เตียงที่มันดี 100% เนี่ย ในชีวิตเนี้ยคุณก็จะไม่ได้เจอเตียงที่มันดีที่สุดหรอก แต่คุณจะต้องหาเตียงที่คุณนอนแล้วสบายที่สุด แล้วคุณก็จะมีความสุขกับชีวิตเนี่ย แบบไพ่จอยนะคะ มันขึ้นมานะ ไพ่ใบนี้มีความสุขนะคะ สดชื่น มีความหวังนะคะ กับตัวเองไว้เยอะๆ พลังงานบวกๆเยอะๆเข้าไว้นะ คนที่มีพลังงานแบบเดียวกันกับคุณ อลิสเชื่อเรื่อง vibration นะ พลังงานคุณเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะดึงดูดพลังงานคนที่เป็นแบบเดียวกันเนี่ยเข้ามาหาคุณเอง ถ้าคุณมีพลังงานโลภเยอะๆนะคะ คิดลบไปหมด ฉันไม่ดี ฉันแย่ ไม่มีใครมาชอบฉันนะคะ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะดึงดูดแต่คนที่พลังงานแบบเดียวกันอะนะคะ ติดลบเข้ามาแล้วท้ายที่สุดอะมันก็คือไปกันไม่รอดนะคะ วันนี้จบแล้วกับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ขอบคุณค่ะ